สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ มาดู ทีมงาน6ล้อชุดนี้อีกนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นดินครับในงานพระป่าอิฐหินดินทราย นะครับ ที่วัดธาตุทอง บ้านธาตุทองตำบลละลม อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับ ก็มีทั้งดินหินทรายครับ ปูนบรรจุจตุปัจจัยต่างๆครับ นี่เป็นชุดที่2ครับ มีชุดแรกชุด2ชุด3ชุด4ก็มีครับ โอ้โหมาเยอะเลยทรายก็มีนู่นไปแล้วครับ นี่เป็นดินครับดิน วันนี้อิ่มบุญกันแน่นอนครับ พระป่าอิฐหินปูนทราย นี่คันสุดท้ายฝั่งนี้นะครับ ฝั่งโน้นโอ้โห หล่อๆเลยครับ ฮีโน่โดมิเนเตอร์ รถขุดจิ๋วนะครับซานนี่ คอยตักอยู่ ตักทราย รอจัด รอจัดเลยครับ สวัสดีครับโอ้เสี่ยอัน เสี่ยอันมากับใคร
มากับลูกน้องกับทีมงานมา3 คัน
มา3 คันเพิ่งมาถึงเลยใช่ไหมนี่ ผมมาตั้งนานแล้ว เมาแดดแล้ว
เราจะวนหาทางเข้า GPS เขาส่งให้มันไม่ค่อยมีคลื่นวนหา
เดี๋ยวรอเจอกันอยู่นี่ โอ้เสี่ยอันนำทีมมา3 คันครับ ทีมงานอีสานใต้ดั้มแต่งครับ เสี่ยอันมาเองเลย สวยงาม นี่เทเสร็จแล้ว นำทีมมาจากอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์แล้วครับ3 คัน ทีมงานพรหมณีครับ โอ้โหแรงเหลือเกิน อ้าวอปปลอปปล รถไถ2 คันครับรถไถน่ะมา4แต่ว่ามันเกะกะกันครับเอาไปจอดแล้ว2เหลือ2 รถไถนี่ก็มันพอตัวแล้วครับ สุดจัดครับ อิ่มบุญกันทั่วหน้าครับ ก็สาธุบุญกับทีมงาน ทุกท่านไม่ว่าจะมาจากทางใกล้ทางไกล ต่างพื้นที่นอกพื้นที่หรือว่าในพื้นที่นะครับ สาธุบุญด้วยวันนี้รถมากันเยอะนะครับทำบุญ ต้อนรับวันสงกรานต์ครับ 12 เมษายน 2565 สงกรานต์ก็ 13 14 15 ครับ มีทั้ง6 ล้อ 10 ล้อ รถอีแตนรถกระบะ
อ๋อ ที่ ท่านเจ้าภาพ
รถไถ ครบเลยครับ
มาถวายน้ำ
มีรถแห่ด้วย 2-3 คันครับ
น้อม
งานนี้
จุด ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ
รับรองสนุก ยังเหลืออีกชุดหนึ่งนะครับที่ยังไม่มาครับ เพราะว่า พื้นที่นั้น ค่อนข้างที่จะแออัดนะครับถ้าปล่อยเข้ามาหมดนี่ก็จะทำให้การจราจรนั้นค่อนข้างแน่นแน่นอนในพื้นที่นะครับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ก็เลยแบ่งมาเป็นช่วงครับ ช่วงแรกผ่านไปช่วงที่สองนี่ก็ จบไปแล้วครับ ทางดินแล้วก็ ทีมงานอีสานใต้ดั้มแต่งนะครับเสี่ยอั๋น ทรายมา3 6 ล้อ นะครับก็สาธุด้วยครับ ฝั่งนี้ก็ ปล่อยเป็นหน้าที่ของรถไถครับเดี๋ยวรอชม ชุดต่อไปครับที่จะเคลื่อนตัวเข้ามาสู่ภายใน ลานวัดแห่งนี้ พระป่าอิฐหินปูนทราย 12 เมษายน 2565 ครับ ลาไปก่อนคลิปนี้สวัสดีครับ